ทาง slope เอาพี่ช่วยจับสองมือค่ะ
ตามยบ
โอเคถ้าเป็นทาง slope พี่ช่วยจับ
ตามยบตามยบ
ในไทยไปแล้วยกขายังไงนะโชว์หน่อยค่ะ โอ้โห ไถสกูตเตอร์เก่งแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ สุดยอดเลยไหมคะมีญ่าคะ สุดยอด มองข้างหน้านะลูกมองข้างหน้าเดี๋ยวตกล่องค่ะ อ้าวไถสรุป เนี่ยค่ะ ไถสกูตเตอร์ยังไงลูก เดี๋ยวตกร่อง